ครับ สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนนะครับ วันนี้พา ทุกท่านมาชม ที่ดินอีกหนึ่งแปลงที่ต้องการที่จะขาย พื้นที่ตรงนี้อยู่ตำบลหนองแสง อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี เดี๋ยวธาราพาเข้าไปชมนะครับ นี่คือสภาพถนนสาธารณประโยชน์ เป็นถนนลูกรังนะครับ ถ้าเรามุ่งหน้าออกไป ด้านหน้าธาราตรงนี้นะครับ ไปที่ องค์การบริหารส่วนตำบลประจันตคาม ระยะทางประมาณ สามกิโลเมตรนะฮะจากตรงนี้ออกไป นะและก็จากตรงนี้ออกไปสี่แยกประจันตคาม ประมาณ แปดกิโลเมตร ถ้าเราไปฝั่งนี้นะครับ ออกไปถนนสุวรรณสอน ถนนหมายเลขสามสิบสาม ระยะทางประมาณ ห้ากิโลเมตร นะจะเป็นทางลูกรังแล้วก็ไปสลับกับคอนกรีต ออกสู่ลาดยางนะฮะจากตรงนี้ไปคอนกรีตก็ระยะทางประมาณ สองร้อยเมตร ที่ต้องการจะขายนะครับก็คือนี่เลยทางเข้า ทางเข้านี้เป็นโฉนด โฉนดคุดแดงนสสี่จนะครับเราซื้อ ซื้อทางเข้าไปแล้วนะฮะตรงนี้โฉนดหนึ่งใบเนื้อที่ หนึ่งงานสามสิบห้าตารางวา หนึ่งร้อยสามสิบห้าตารางวานะครับ นะครับจากเสา หมุดตรงนี้มาถึง เนี่ยครับเสาที่มีลวดหนามล้อมนะฮะ เป็นโฉนดเป็นเอกสิทธิ์ของเรานะครับตรงนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของเรา นะฮะ ด้านข้างนี้เป็น เขาพัฒนาเป็นสวนผสมนะครับ ด้านข้าง ก็จะมีอินทผลัม มะม่วง กล้วยนะฮะข่าตะไคร้ ทุเรียนนะฮะ ส่วนฝั่งด้านซ้ายฝั่งนี้นะครับเป็นสวนไผ่นะครับ สวนไผ่นี้ก็สามารถที่จะตัดขายได้นะ ลำละ เจ็ดแปด บาทถึง สิบห้า บาท นะฮะตรงนี้ ระยะทางเข้ามาเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยเมตร นะครับกำลังพัฒนาเลยนะฮะตรงนี้มีช่างประจำอยู่ นะครับ มีสวนทุเรียนนะครับเพิ่งปลูกตรงนี้ โอ้แทงน้ำขนาดใหญ่นะฮะตรงนี้ เป็นแปลงแปลงก่อนที่จะถึงแปลงของเรานะครับ ของเราเนี่ยแปลง แปลงที่จะขายเนี่ยอยู่ด้านหลังแปลงนี้แหละครับ อ่าข้างหลังนี่เนื้อที่เก้าไร่สามงานเจ็ดสิบเจ็ดตารางวา ซึ่งรวมกับ ที่เรา ซื้อทางเข้าไปเนี่ยนะครับ เนื้อที่ทั้งหมด สิบ ไร่ หนึ่ง งาน สิบสอง ตารางวา ตรงนี้เขาใช้ นะครับพลังงานแสงอาทิตย์ แล้วก็เจาะเจาะบาดาลใช้พลังงานแสงอาทิตย์สูบน้ำขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้ส่องสว่างยามค่ำคืนได้นะ ช่วงที่รองบประมาณจาก อบต.นะครับ ทำลาดยางแล้วก็ ดึงไฟสาธารณประโยชน์เข้ามา ตามรายทางนะครับตรงนั้น นี่ครับแนวเขตเริ่มจากตรงนี้เลย นะแล้วก็ ตรงไปด้านนู้นเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ นะครับสังเกตง่าย เพราะแปลงด้านบนเนี่ยติดถนนลูกรังเขาทำ ลวดหนามไว้ มิดชิดเลยนะฮะ นี่เราเดินเข้ามา รถเข้ามาได้นะครับ รถเก๋งรถปิกอัพรถ สปอร์ตยังเข้าได้นะฮะตรงนี้ เทลูกรังสักหน่อยหนึ่งนะฮะ เข้าถึงที่เลย นะครับในแปลง มีต้นไม้นะครับกฐินเทพา หลายต้นทีเดียวนะครับ พื้นที่ตำบลหนองแสงอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี เนื้อที่รวมนะครับ สิบ ไร่ หนึ่ง งาน สิบสอง ตารางวา ตรงนี้ขายยกแปลงนะครับ หนึ่งล้านเก้าแสนบาท ราคาพร้อมโอน ต่อรองได้กับเจ้าของโดยตรงนะฮะแปลงนี้ แล้วก็ได้ต้นไม้พวก มี กฐินเทพาและก็จะมีพยอมนะครับ อยู่ด้านหลังเดี๋ยวธาราพาเดินไปชม เนี่ยครับแนวเขต นะครับเสาสีแดงตรงนี้ นะครับตามร่องตรงนี้เลยนะฮะแนวเขตเพิ่งสอบเขตไปนะครับ แปลงนี้ ตรงนี้ก็เหมาะพัฒนาเป็นสวนนะครับเป็นสวน สวนป่าสวนผลไม้นะครับเป็นที่พักอาศัยได้นะครับ มารีแลกซ์ ช่วง วันหยุด เป็นพื้นที่พักผ่อนนะครับทำสวนทำไร่ เตรียมพื้นที่ก่อนเกษียณนะครับตรงนี้ เหมาะทีเดียวนะฮะ สิบไร่หนึ่งงานสิบสองตารางวา เนี่ยครับแนวเขต แล้วก็ตัดไปอีกเสานู้นนะฮะ โฉนดคุดแดงนะครับนสสี่จหมดเลย นะฮะโฉนดนี้พร้อมโอนนะครับไม่ติดภาระจะไม่ติดภาระจำนองไม่ติด ไม่ติดอะไรทั้งนั้นนะฮะ ซื้อขายนัดโอนได้เลยนะครับ นะครับต้นพยอม นี่อยู่ในแนวเขตนะครับ นู่นเลยนะครับแนวเขตทิวกอไผ่ฝั่งนู้นนะฮะ พยอมประดู โอ้หลายต้นนะครับฝั่งท้ายแปลง พื้นที่ตรงนี้นะครับถ้าท่านเดินทางมาชมเดินทางมาจาก กรุงเทพมหานครนะครับธาราเปรียบเทียบจาก ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตร ค่อนข้างจะ เดินลำบากหน่อยนึง นะฮะตรงนี้ หญ้าขึ้นสูง จะได้สวนป่ายอมหนึ่งนะครับตรงนี้มีหลายหลายสิบต้นเหมือนกันนะครับต้นพยอมต้นประดู่ เป็นต้นไม้ขนาดหลายปีหลายสิบปีแล้วนะฮะนี่ นะครับต้นไม้ ขนาดใหญ่นะฮะ มีต้นกระบกด้วย อันนี้ยางนา มีเสียงดังหน่อยนึงนะฮะเดิน เพราะว่า ดู กอบแก็บกอบแก็บไปเลยนะครับ โอ้มันรกมากนะครับ ฝั่ง ด้านนี้ธาราไม่ไม่เดินไปนะครับ นู่นเลยนะฮะจนไปถึง อ่าต้นไม้ที่เรามองเห็นนะฮะเป็นพุ่มใหญ่ตรงนั้น แนวเขตท้ายแปลง ฝั่งตรงข้ามนี่เขาขุดบ่อ นะครับเสาแนวเขตของเรานะฮะฝั่งนี้ นู้นมีบ้านหลังหนึ่งนะฮะบ้านสวน ปลูกกล้วยนะครับตรงนั้นน่าจะเป็นกล้วยหอม โอ้ฝั่งนี้เขาปลูกข้าวนะครับธาราขออนุญาตเดินฝั่งนี้ดีกว่า ฝั่งนั้นรกเกิน นะฮะหญ้าขึ้นสูง ครับที่ของเราอยู่ฝั่งนู้นนะฮะฝั่งด้านในฝั่งนู้น ของเรานี่เป็น เป็นพื้นที่ไม่ได้ทำนามานานแล้วนะฮะต้อง เอารถไถมาปรับปรุง เยอะทีเดียวนะฮะตรงนั้น ต้นไม้ใหญ่นะฮะต้นกระถินเทพาเยอะ รวมแล้วสิบไร่หนึ่งงานสิบสองตารางวา ราคายกแปลงล้านเก้านะฮะ ถ้าตรงสเปคท่านใดนะครับที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ทุกท่านที่กำลังรับชม อยู่ขณะนี้ ทักมาหาธาราได้นะครับธาราจะส่งโฉนดให้ท่านชม แล้วก็ส่ง location ให้นะครับ แปลงนี้ มีสวนตัวอย่างนะครับฝั่งนู้น ปลูกกล้วย แล้วก็ด้านบนก่อนทางเข้านะครับก็ปลูกอินทผลัมมะม่วง ทุเรียน ด้วยนะฮะตรงนั้น ธรรมชาติมากนะครับ แปลงนี้ ถ้าท่านเดินทางมาจากกรุงเทพอยู่ฝั่งขวานะครับ ของถนนสุวรรณสอน ห่างจากสี่แยก ประจันตคาม แปด กิโลเมตรเองนะครับ แปลงนี้ ถ้าท่านเดินทางมาจากชลบุรีนะครับ ธาราเปรียบเทียบจากชลบุรีสเตเดียมนะฮะ ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง อ๋อมี มีเจ้าของที่เข้ารถตู้มาจอดน่าจะทำเป็น จุด สังสรรค์นะครับ เห็นถอดล้อออกไป นะครับวันนี้วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ น้ำที่ อยู่ในบ่อก็ระดับประมาณนี้ครับ แปลงข้างเคียง ครับวันนี้นั้นนะครับ ธาราสังหาปราจีนพาทุกท่านเข้าชม ที่ดิน แปลงที่ต้องการที่จะขาย มีสองโฉนดนะครับ โฉนดทางเข้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตารางวา โฉนดแปลงใหญ่ เก้าไร่ สามงาน เจ็ดสิบเจ็ด ตารางวา เนื้อที่รวม สิบ ไร่ หนึ่งงาน สิบสอง ตารางวา ขายยกแปลง หนึ่งล้านเก้าแสนบาท ราคานี้พร้อมโอน จบทุกอย่างนะฮะ แปลงนี้ วันนี้นั้นธาราสังหาปราจีนขออวยพรให้ทุกท่านนะครับ มีสุขภาพร่างกาย พลานามัย แข็งแรงตลอดกาลนะครับ ไม่เจ็บไม่จน ไม่ไข้ไม่ป่วยนะครับ มีแต่ความร่ำรวยสุขภาพ แข็งแรง นะฮะ ท่านที่ประกอบกิจการประกอบธุรกิจก็ขอให้ธุรกิจของท่านนะครับ เจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่อง มีลูกค้ามาอุดหนุนมาสนับสนุน กิจการของท่านอย่างล้นหลามนะครับ สินค้าและแบรนด์ของท่านนะครับ ให้ดังไปทั่วโลกนะครับ เป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกนะครับ แล้วก็มาอุดหนุนสินค้าของท่านอย่างมากมายนะครับ ร่ำรวยเงินทอง เป็นหมื่นล้านแสนล้านนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่รับราชการและก็ทำงานด้านเอกชนนะครับ ขอให้หน้าที่การงานของท่านเจริญเติบโตขึ้นนะครับ เป็นระดับ Management ระดับผู้จัดการระดับ Supervisor นะครับ เงินขึ้นหลายขั้น ช่วงนี้รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ เพราะว่าโควิด เข้ามานะฮะก็เป็นกำลังใจให้ ทุกทุกท่านนะครับที่ ประสบปัญหาด้าน การเดินทางนะครับ ธาราเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้นะครับ วันนี้ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ
Invincible.